สวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับฝนก็ตกนะครับ หลังจากฝนหยุดนะฮะ ว้าย ของถ้าทำร่องไว้แล้วนะ เอฟ ซี แต่ว่ามันก็มีดินดินทรายเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะ เอฟ ซี ค่อยปัดค่อยกวาดใหม่ ปัดออกอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ดีกว่าเดิมเนาะ เพราะว่าน้ำมันไม่ได้ขังไม่ได้ขี้โคลนเข้ามา เยอะ ตอนนั้นโอ้ยดินทรายแบบนี้ใช่ไหมนะ เอฟ ซี เนี่ย เข้ามากองเต็มมันก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเนี่ย เข้ามากองเต็มผมก็ได้ ขูดออกนะครับเอากระเบื้องเนี่ยขูดออกนะครับกว่าจะขูดออกนะก็เหนื่อยนะฮะ ไหวไปทางหน้าบ้านดีกว่านะฮะ เอฟ ซี หน้าบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี เห็นปะซอนะครับถือกล้องไปถือกล้องทำอะไรนะฮะ อ่า หลังฝนหยุดตกนะครับ เอฟ ซี ผมนะ ผมก็ได้ลงไลฟ์สดนะครับเมื่อกี้เนาะนะครับ ผมก็รู้ปัญหาแล้วนะครับว่าทำไม ยอดซับถึงได้ลดลงนะฮะ เอาลองทำ ไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี อ่าเป๋ก็นอนสบายเชียวนะเป๋ หาจะเป๋ไม่ขึ้นนะครับขึ้นหรือเปล่า อืมไปนะครับ เอ้ามันยังไปปล่อยอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่ปะซอหรอ ปะซอมา นี่นะครับ แล้วใครเนี่ยถือกล้อง ตอนนั้นเห็น แวบๆนะว่าปะซอนะฮะ แต่ปะซอก็โผล่ออกมาก็ไม่ใช่ปะซอ หรือว่าใคร นี่นะครับ เดินไปทางบ้านหน้าบ้านลุง หลังฝนตกเนาะนะครับ อ้าวปะซอจะปิดร้านแล้วเหรอ ฝนยังตกอยู่ อืมครับ ปะซอ ไม่มีคนอยู่เหรอ อืม
อยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงไหน
มันนั่งตรงนั้นแหละที่อยู่ตะกี้นี่ก็
อืม
เนี่ย
อืม
นี่คือ ไลฟ์อยู่ตรงนี้
ไลฟ์อยู่ตรงนี้นะ
ก็ไลฟ์อยู่ตะกี้ก็ไปเก็บจานมาเอาจานมาเก็บ
อืม วันนี้เขาไปไหนหมด
ไป
วันนี้เขาไปไหนหมด
ไปไป
ทำไมเงียบยัง
โอ้ยเงียบตั้งแต่เช้าแล้วไม่มีคนเลยสักคนเลย ทุกทียังเงียบเลยเนี่ย
เอฟ ซี เงียบเหรอ
ไม่เอาแต่อยู่เฉยๆแค่เอาแต้มนิดๆหน่อยๆก็พอไม่ได้อะไรมากมาย
อยากอยู่เฉยๆนะ อ่า
มือถือมือถืออะไรคะมือถือ
มือถือนะฮะ
มือถือชื่อมือถือเหรอคะ
มือถือมือถือ
มีไหม
มี
สวัสดีค่ะพลังบวกไม้ยายซอค่ะมือถือมือถือ
อ่า
ไอตัวนี้ออกมา
นี่นะ พอดีก็เข้าไป
จะเข้าไปทำไมนอนตรงนั้นทำไมฝนมันตกก็
เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับหน้าบ้านลุงนะฮะ หลังฝนตกนี่แหละนะครับ อ่า แบตเหลือน้อยมาก ขาก็ร้อง พี่นาทีนะอยู่ในบ้านลุงไม่ใช่เหรอ เห็นไลฟ์สดอยู่เนาะ ขายครีม ขายสินค้าอยู่ เสียงกา เอฟ ซี วิวสวยไหมกกอกนะฮะ เอฟ ซี โอ้โหภูเขานะครับ ปิดประตู มีประตูอยู่เนาะ โอ้ยเนาะนะฮะ เอฟ ซี เดินมาทีไรก็คิดถึงความหลังทุกทีนะครับตรงนี้ก็มี องค์ปู่เนาะตอนนั้นนะโอ้ย นะครับ แต่ตอนนี้ดินะครับดูเป็นยังไงหญ้าเต็มเลยนะครับโอ้ย เป็นจังสันเนาะบัดนี้เนาะ ก็เป็นไปแล้วนะครับผมดูดิ ตรงนี้เลยนะครับอ่าเป็นที่พื้นที่ว่างเปล่าไปเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ เนาะนะครับตรงนี้ก็เคยรำเคยอะไรนะครับทุกวันนี้สิ รถเหยียบแตกและแหงหมดแล้วนะ เอฟ ซี นะครับ กกอกไม่มีอะไรถ่ายนะครับก็เหลือเพียงความทรงจำเป็นตำนานนะ เอฟ ซี เนาะ นะครับ ผมยังงึดไหลนะฮะ ตอนนั้นก็ โดมเจ้าแม่โสระพีนะครับ อยู่ตรงนี้ เอฟ ซี อาจจะลืมไปนั่นแหละนะผมพา ดูนะครับมาดูอีกนะฮะ ดอกไม้ ดอกอะไรนะสวยอยู่นะ นี่ครับย่าหนิงก็เอามาคุมไว้นะ เอฟ ซี เตรียมที่จะเอาทรายอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนั้นก็รำนะฮะมารำที่นี่ด้วยนะครับที่โดมเจ้าแม่โสระพีเนาะ อ่า เสียงอะไร อะไร เอฟ ซี อะไร เอฟ ซี นี่นะครับ จิ้งเหลน เอฟ ซี ผมนึกว่างู อือหือ ฟ้าก็ร้อง เห็นไหม เอฟ ซี ไม่เห็นเนาะตัวเล็กน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ ผมนึกว่างูทีแรกนะครับ เอฟ ซี เอ้ย จิ้งเหลน เออตอนเช้านะครับที่ผมไป วัดกกตูมนะ เอฟ ซี รถผมล้มนะครับ ขากลับเจองูนะฮะเหยียบงูซะนะครับก็ งูมันลูกตัวเล็กเนาะงูลูกมันนะตัวเล็กนะฮะ นะฮะ รถมาส่งอะไรนะ ว้าวหน้าบ้านลุงนะ เอฟ ซี ของอะไรมาส่งหน้าบ้านลุงนะ สั่งสินค้ามาเปล่านะครับ นี่นะครับตู้ ใส่ชุดของ เครื่อง ของของเจ้าแม่โสระพีนะวางไว้ตรงนี้นะครับ รถมาส่งอะไร เอฟ ซี อ่ารถมาส่งอยู่หน้าบ้านลุงนะส่งอะไรนะฮะ อ่านั่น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 ซูมเลย เขามาส่งอะไรนะฮะ เอา ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห ไม่ใช่นะ เอฟ ซี เอาไปแล้ว มะละกอเต็มเลย เอฟ ซี ใครที่อยากจะเอาไปส้มตำมะละกอนะฮะ เต็มเลยมะละกอ แซ่บนะครับบ้านหลังนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เอาไปเนาะแต่หญ้ามันรกนั่นแหละ อู้เขียดเขียด อู้ตัวใหญ่อยู่ด้วยเนาะ นี่นะครับมะละกอใครสนใจเอาไปตำนะ เต็มต้นเลยนะครับ อีกต้นหนึ่ง อ่า โอเคฮะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศ อันนี้คือฟักทองเนาะ ฟักทอง มีแมงภู่ด้วยนะบินปึ้งปังปึ้งปังเลย นะครับ เต็มเลยนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ โอ้อันตรายนะสายไฟโยงใหญ่เลยนะ เนี่ยครับผม มันจะมันไม่ได้ต่อกับบ้านใหญ่ ไม่ได้ต่อกับ ต้นเสาไฟเนาะนะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทัพภู ชาแนลนะครับก็พามาชมนะครับบรรยากาศกกอกหลังฝนตกนะฮะ เอฟ ซี เนาะ